ประเด็นที่ หนึ่ง การสร้างใยข่ายระดับโลก ก่อนปี คศ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ โลกยังคงเป็นเครือข่ายที่แยกออกจากกันอย่างชัดเจน มนุษย์ในภูมิภาคต่างๆ ดำรงชีวิตอยู่ในวงจำกัดของตนเอง แม้ในแอฟโฟรยูเรเซียจะมีเส้นทางการค้าสำคัญอย่างเส้นทางสายไหมที่เชื่อมจีนเอเชียกลาง อินเดีย ตะวันออกกลาง และยุโรป แต่การแลกเปลี่ยนก็ยังอยู่ในกรอบภูมิภาคหลัก โลกใหม่อย่างทวีปอเมริกา โอเชียเนีย และออสเตรเลีย ยังคงเป็นโลกที่โดดเดี่ยวแยกตัวออกจากยุโรปและเอเชียอย่างสิ้นเชิง แต่หลังปี คศ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อยุโรปโดยเฉพาะสเปนและโปรตุเกสก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการสำรวจและการเดินเรือ และมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น เรือคาราเวล ที่สามารถแล่นข้ามมหาสมุทรได้อย่างสะดวกขึ้น เข็มทิศ แอสโทรเลบ และแผนที่เดินเรือที่แม่นยำขึ้น ทำให้พวกเขามีศักยภาพที่จะออกสู่ทะเลกว้างเพื่อค้นหาเส้นทางการค้าใหม่ๆ แต่ความโลภในการได้มาซึ่งทองคำและเครื่องเทศ ผนวกกับแรงศรัทธาในการเผยแผ่คริสตศาสนา และเกียรติยศในการแข่งขันกับรัฐอื่น กลายเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังให้ชาวยุโรปเสี่ยงชีวิตออกสำรวจโลก นักเดินเรือที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น เช่น โคลัมบัส ผู้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก และค้นพบทวีปอเมริกาในปี หนึ่งสี่เก้าสอง วาสโกดากามา ที่เปิดเส้นทางสู่เอเชียด้วยการเดินทางถึงอินเดียในปี หนึ่งสี่เก้าแปด และฟอร์ดินานด์ มาเจลแลน ผู้บุกเบิกการเดินทางรอบโลก แม้ถึงเขาจะเสียชีวิตกลางทาง แต่ลูกเรือของเขาก็พิสูจน์ได้ว่าโลกเชื่อมต่อกันได้จริง การเดินเรือเหล่านี้ไม่เป็นเพียงแต่ยุโรปที่เข้าถึงดินแดนใหม่ แต่ยังวางรากฐานของใยข่ายระดับโลกที่เชื่อมทุกทวีปเข้าด้วยกัน เมื่อโลกเริ่มเชื่อมถึงกัน เมืองท่าที่สำคัญอย่างเวนิส เจนัว ลิสบอน และแอนต์เวิร์ป ที่กลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าระดับนานาชาติ สินค้าจากโลกตะวันออกอย่างเครื่องเทศ ผ้าไหม และอัญมณี ถูกแลกเปลี่ยนกับโลหะที่มีค่าจากโลกตะวันตก เช่น เงิน และทองคำ ขณะเดียวกันการติดต่อกับโลกใหม่อย่างอเมริกา ก็ทำให้ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนโคลัมบัส พืชผลอย่างข้าวโพด มันฝรั่ง มะเขือเทศ และยาสูบจากทวีปอเมริกาถูกนำสู่ยุโรปและเอเชีย ขณะที่ม้า วัว แกะ ข้าวสาลี่ และอ้อยจากยุโรปก็ถูกนำไปปลูกและเลี้ยงในโลกใหม่ แต่สิ่งที่เดินทางไปพร้อมๆกันกับการสร้างผลกระทบมหาศาลคือเชื้อโรคอย่างไข้ทรพิษ ซึ่งทำลายประชากรพื้นเมืองอเมริกาจำนวนมหาศาล การเชื่อมต่อระหว่างทวีปยังทำให้เกิดการค้าสามเส้า หรือการค้าสามเหลี่ยม ที่มีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจโลก ยุโรปส่งสินค้าอุตสาหกรรมไปยังแอฟริกา แอฟริกาส่งแรงงานทาสไปยังทวีปอเมริกา และอเมริกาส่งผลผลิตเช่น น้ำตาล ยาสูบ และฝ้ายกลับไปยังยุโรป วงจรนี้ทำให้โลกทั้งสามทวีปผูกพันกันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้โลกหลังคศ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครือข่ายเล็กๆ ที่เชื่อมกันเป็นบางภูมิภาคอีกต่อไป แต่กลายเป็นใยข่ายระดับโลกเพียงหนึ่งเดียวที่ทำให้ทุกทวีปเข้ามามีส่วนร่วมในระบบเดียวกัน โลกก้าวเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ครั้งแรกอย่างแท้จริง ซึ่งไม่เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจและการค้า แต่ยังพลิกโฉมวิถีชีวิตวัฒนธรรมและอำนาจทางการเมืองของมนุษยชาติทั้งโลก ประเด็นที่ สอง ปัจจัยที่ทำให้ยุโรปเป็นผู้นำ การที่ยุโรปสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของโลกในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า และ สิบหก ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างบังเอิญ แต่เป็นผลของหลายปัจจัยที่ประสานเข้าด้วยกัน ทั้งแรงจูงใจ เทคโนโลยี และการแข่งขันระหว่างรัฐ ที่คอยกระตุ้นให้แต่ละฝ่ายไม่หยุดนิ่ง แรงจูงใจแรกที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเศรษฐกิจ ความต้องการเครื่องเทศจากเอเชีย เช่น พริกไทย ก้านพลู และอบเชย ที่มีค่ามากดุจทองคำ ยุโรปในเวลานั้นต่างกระหายที่จะเข้าถึงแหล่งกำเนิดเครื่องเทศโดยตรง เพื่อหลีกเลี่ยงการผูกขาดของพ่อค้าคนกลางในโลกมุสลิม และเมืองท่าของอิตาลี ความโลภในการได้มาซึ่งทองคำ เงิน และทรัพยากรใหม่ๆจากดินแดนที่ยังไม่ถูกค้นพบ ยิ่งเป็นแรงผลักดันให้นักเดินเรือกล้าล่องเรือออกไปในมหาสมุทรที่ไม่รู้จัก นอกจากความมั่งคั่งแล้ว เกียรติยศและชื่อเสียงก็ยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ การค้นพบดินแดนใหม่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ได้ดินแดนหรือเส้นทางการค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องหมายถึงการจารึกชื่อในประวัติศาสตร์ และกลายเป็นวีรบุรุษของชาติ อีกทั้งศรัทธาทางศาสนาก็มีบทบาทอย่างมาก คริสตศาสนาโดยเฉพาะคาทอลิก มองว่าการออกไปสู่ดินแดนใหม่เป็นภารกิจศักดิ์สิทธิ์ในการเผยแผ่ความเชื่อ และนำพระเจ้าไปสู่ผู้คนที่ยังไม่รู้จัก การผสมผสานของเศรษฐกิจและศาสนาจึงทำให้ยุโรปมีแรงผลักดันมหาศาลต่อการออกสำรวจโลก เทคโนโลยีก็ยังเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ยุโรปเหนือกว่าภูมิภาคอื่น การสร้างเรือคาราเวลที่แข็งแรง คล่องตัว และสามารถรับมือกับคลื่นลมมหาสมุทรได้ดี ทำให้การเดินเรือไกลไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป เครื่องมือเดินเรืออย่างเข็มทิศและแอสโตรแลบช่วยทำให้นักเดินเรือกำหนดทิศทางตำแหน่งได้อย่างแม่นยำขึ้น ลดความเสี่ยงในการหลงทาง และขณะเดียวกันเทคโนโลยีด้านอาวุธ เช่น ปืนไฟ และปืนใหญ่ ก็ทำให้ชาวยุโรปสามารถพิชิตชนพื้นเมืองที่ไม่คุ้นเคยกับอาวุธเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย ทำให้การแสวงหาดินแดนใหม่และทรัพยากรใหม่เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอีกปัจจัยที่ไม่อาจมองข้ามคือการแข่งขันอันดุเดือดระหว่างรัฐชาติในยุโรป ในเวลานั้นไม่ได้รวมศูนย์อำนาจเหมือนจีนหรืออาณาจักรอิสลามใหญ่ๆ แต่ประกอบไปด้วยรัฐขนาดเล็กและขนาดกลางจำนวนมาก ทั้งสเปน โปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ ต่างต้องการสร้างความมั่งคั่งและอำนาจเหนือคู่แข่ง การแข่งขันนี้ทำให้แต่ละรัฐพร้อมลงทุน สนับสนุนนักเดินเรือ และส่งกองกำลังออกไปแสวงหาดินแดนใหม่ๆ ใครค้นพบก่อนก็ได้สิทธิ์ในการครอบครองแหล่งการค้าและทรัพยากร สร้างความได้เปรียบทางเศรษฐกิจและการเมือง ดังนั้น เมื่อแรงจูงใจจากความมั่งคั่งและศรัทธาผสานเข้ากับเทคโนโลยีการก้าวหน้า และการแข่งขันของรัฐชาติที่ผลักดันไม่ให้หยุดนิ่ง ยุโรปจึงกลายเป็นภูมิภาคที่พร้อมที่สุดในการออกสู่ทะเล และก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโลก การสำรวจและการขยายอำนาจในยุคนั้นไม่เป็นเพียงแค่สร้างเส้นทางการค้าใหม่และอาณานิคมข้ามทวีป แต่ยังวางรากฐานของโลกยุคใหม่ที่ทุกๆทวีปค่อยๆถูกเชื่อมโยงเข้ามาอยู่ในระบบเดียวกัน
ประเด็นที่ สาม การพิชิตโลกใหม่ และการล้มตายครั้งใหญ่ เมื่อคริสโตเฟอร์ โคลัมบัสออกเดินเรือและค้นพบทวีปอเมริกาในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โลกได้เปลี่ยนโฉมหน้าครั้งใหญ่ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงการเดินทางธรรมดา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ยุโรปจะมีบทบาทครอบงำในดินแดนโลกใหม่ ทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม สเปนคือประเทศแรกที่ลงมือพิชิตอย่างจริงจัง จักรวรรดิแอซเท็กในเม็กซิโกถูกเอร์นาน คอร์เตสยกทัพเข้ายึดครองในทศวรรษที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ และจักรวรรดิอินคาในเปรูถูกฟรานซิสโก ปิซาโรพิชิตในช่วงปี หนึ่งพั พันห้าร้อยสามสิบ แม้ว่าทั้งแอซเท็กและอินคาจะมีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ มีเมืองหลวงที่มั่นคง และระบบการปกครองที่เข้มแข็ง แต่พวกเขาก็พ่ายแพ้ต่อกำลังของสเปนที่เหนือกว่าทั้งทางด้านเทคโนโลยี อาวุธปืน ดาบเหล็ก ม้า และเรือรบ ทว่าปัจจัยที่สำคัญกว่าก็คือโรค โรคนี้ที่มาจากยุโรปเป็นโรคไข้อย่างทรพิษ หัด และไข้หวัดใหญ่ แพร่เข้าสู่ทวีปที่ไม่เคยเผชิญเชื้อเหล่านี้มาก่อน ทำให้ภูมิคุ้มกันของชาวพื้นเมืองแถบนี้ไม่มี การระบาดจึงรุนแรงและรวดเร็ว ตัวเลขการสูญเสียสูงจนน่าตกใจ ประชากรเม็กซิโกที่เคยมีระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ล้านคน ลดเหลือเพียง หนึ่งจุดห้า ล้านในเวลาไม่กี่สิบปี การล้มตายครั้งใหญ่นี้เรียกได้ว่าเป็นมหันตภัยประชากรที่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของทวีปอเมริกาโดยสิ้นเชิง เมื่อประชากรพื้นเมืองลดลง ระบบเศรษฐกิจใหม่จึงถูกจัดตั้งขึ้นโดยสเปน เรียกว่า เอนโคเมียนตา ซึ่งเป็นการมอบสิทธิให้ชาวสเปนควบคุมแรงงานพื้นเมือง ทั้งไร่และทำเหมือง ผลผลิตที่ได้เช่น การเงินจากเหมืองปอโตซิโนโบลิเวีย กลายเป็นทรัพยากรที่ไหลเข้าสู่ยุโรป และทำให้สเปนร่ำรวยอย่างมหาศาล ในเวลาเดียวกัน นักสำรวจจากชาติต่างๆ ก็เริ่มออกเดินทางไกลไปทั่วโลก เฟอร์ดินานด์ แมกเจลแลน ผู้นำคณะเรือสเปน เดินทางรอบโลกได้สำเร็จเป็นครั้งแรก การเดินเรือครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าโลกกลมและมีเส้นทางเชื่อมต่อกันทั้งหมด การสำรวจเหล่านี้เปิดเส้นทางการค้าใหม่ เส้นทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก และเส้นทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก นำไปสู่การแลกเปลี่ยนสินค้าครั้งใหญ่ที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนโคลัมเบียน ผลของการแลกเปลี่ยนนี้ทำให้โลกเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พืชจากโลกใหม่ เช่น ข้าวโพด มันฝรั่ง ยาสูบ ถูกส่งไปยังยุโรป แอฟริกา และเอเชีย ในขณะที่ข้าวสาลี อ้อย ม้า และปศุสัตว์จากยุโรป ถูกนำมายังอเมริกา การแลกเปลี่ยนนี้จะทำให้เศรษฐกิจโลกเติบโต แต่ก็เป็นต้นเหตุของการบังคับค้าทาสจากแอฟริกา เพื่อทดแทนแรงงานพื้นเมืองที่ล้มตายจากโรคระบาด ดังนั้นการค้นพบทวีปอเมริกาของโคลัมบัสจึงไม่ใช่แค่การพบดินแดนใหม่ แต่เป็นการเปิดฉากการเชื่อมโยงโลกระดับมหภาคครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษย์ และในขณะเดียวกันก็นำความทุกข์ยากและความล่มสลายมาสู่ผู้คนจำนวนมหาศาลในโลกใหม่ นี่คือยุคที่ยุโรปก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของอำนาจโลก ขณะที่ทวีปอเมริกาถูกเปลี่ยนแปลงทั้งด้านประชากร วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมอย่างถาวร ประเด็นที่สี่ การแลกเปลี่ยนโคลัมบัส หลังจากโคลัมบัสเดินทางมาถึงทวีปอเมริกาในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โลกก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป เหตุการณ์ที่ตามมาคือสิ่งที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่าการแลกเปลี่ยนโคลัมบัส ซึ่งหมายถึงการแลกเปลี่ยนพืช สัตว์ โรค เครื่องมือ และแม้แต่วัฒนธรรมระหว่างโลกเก่าก็คือยุโรป แอฟริกา และเอเชีย กับโลกใหม่คือทวีปอเมริกา การแลกเปลี่ยนนี้ไม่ใช่เพียงการโยกย้ายของสิ่งของ แต่เป็นการปฏิวัติทางนิเวศวิทยา และสังคมครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ สิ่งที่โลกเก่ามอบให้โลกใหม่ จากทวีปอเมริกา พืชผลมากมายถูกนำไปยังยุโรป แอฟริกา และเอเชีย เช่น ข้าวโพด มันฝรั่ง มะเขือเทศ โกโก้ ยาสูบ และพริก พืชเหล่านี้มีผลต่อโภชนาการและวิถีชีวิตของผู้คนอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะมันฝรั่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อยุโรป เพราะเป็นพืชที่ให้พลังงานสูง ปลูกง่าย และให้ผลผลิตมาก ทำให้ยุโรปสามารถเลี้ยงประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบแปด ข้าวโพดก็มีบทบาทสำคัญในหลายภูมิภาค ตั้งแต่อิตาลีที่นำไปทำโพเลนต้า จนถึงแอฟริกาที่กลายเป็นอาหารหลักของผู้คนหลายชาติ มะเขือเทศและพริกเปลี่ยนรสชาติของอาหารทั่วโลก เช่น อาหารอิตาลีอย่างพาสต้าและพิซซ่าที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีมะเขือเทศจากโลกใหม่ ส่วนโกโก้ถูกนำไปทำช็อกโกแลตในยุโรป กลายเป็นสินค้าหรูหราที่นิยมในหมู่ชนชั้นสูง สิ่งที่โลกเก่ามอบให้โลกใหม่ จากยุโรป แอฟริกา และเอเชีย พืชและสัตว์จำนวนมากถูกนำไปยังทวีปอเมริกา เช่น ข้าวสาลี ข้าวบาร์เลย์ อ้อย กาแฟ และกล้วย สิ่งเหล่านี้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่ชาวยุโรปบังคับให้เพาะปลูกในไร่ขนาดใหญ่ โดยใช้แรงงานชาวพื้นเมืองและแรงงานทาสจากแอฟริกา ในด้านสัตว์ ม้า วัว หมู และแกะ ก็ถูกนำเข้าสู่อเมริกา การมาของม้าทำให้ชีวิตของชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกาเหนือเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะกลุ่มชนเผ่าในที่ราบใหญ่ที่ใช้ม้าในการล่าสัตว์และทำสงคราม ทำให้พวกเขามีวิถีชีวิตที่คล่องตัวและแข็งแกร่งขึ้น ขณะเดียวกันวัวและหมูก็ทำให้อาหารและระบบเกษตรกรรมของโลกใหม่เปลี่ยนแปลงไป ผลกระทบที่ตามมา การแลกเปลี่ยนโคลัมบัสยังมีด้านมืด นั่นคือการแพร่กระจายของโรคร้ายจากยุโรป เช่น ไข้ทรพิษ หัด และไข้หวัดใหญ่ ที่ฆ่าชีวิตชาวพื้นเมืองอเมริกาจำนวนมหาศาล ขณะเดียวกันโรคซิฟิลิสจากอเมริกาก็ถูกนำไปยังยุโรป ทำให้ทั้งสองโรคได้รับผลกระทบต่อสุขภาพ ในมิติทางเศรษฐกิจ การแลกเปลี่ยนนี้ก่อให้เกิดระบบการค้าสามเหลี่ยม คือยุโรปส่งสินค้าสำเร็จรูปไปแอฟริกา แอฟริกาส่งทาสไปยังอเมริกา และอเมริกาส่งวัตถุดิบกลับไปยุโรป ระบบนี้ทำให้เศรษฐกิจโลกเชื่อมโยงกันแน่นแฟ้นกว่าที่เคยเป็นมา
ประเด็นต่อมาประเด็นที่ห้านะคะ การค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เมื่อชาวยุโรปเริ่มสร้างไร่อ้อย ไร่ยาสูบ และไร่ฝ้ายขนาดใหญ่ในทวีปอเมริกา รวมถึงเหมืองแร่และเงินทอง ความต้องการแรงงานก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เดิมทีชาวยุโรปพยายามใช้แรงงานชนพื้นเมืองอเมริกา แต่การแพร่ระบาดของโรคร้ายจากยุโรปทำให้ประชากรพื้นเมืองลดลงอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงพอต่อการทำงานในระบบเศรษฐกิจใหม่ ชาวยุโรปจึงหันไปยังทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นแหล่งมนุษย์ที่พวกเขามองว่าสามารถนำมาใช้แรงงานได้ไม่รู้จบ การค้าทาสและการเดินทางสุดโหดร้าย ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบหก จนถึงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ชาวแอฟริกันกว่า สิบสอง ล้านคนถูกจับขาย และส่งข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังทวีปอเมริกา การเดินทางครั้งนี้ถูกเรียกว่า Middle Passage ซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานอย่างที่สุด ทาสถูกกักขังในเรืออย่างแออัด ขาดอาหาร น้ำ และสุขอนามัย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากระหว่างทาง ระบบการค้าสามเส้า การค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นส่วนหนึ่งของระบบการค้าสามเส้า เริ่มจากยุโรปส่งสินค้า เช่น ปืน ผ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปยังฝั่งแอฟริกา จากนั้นพ่อค้าชาวยุโรปจะแลกสินค้ากับมนุษย์แอฟริกันที่ถูกจับมาเป็นทาส ทาสเหล่านี้ถูกส่งไปยังอเมริกาเพื่อทำงานในไร่และเหมือง สุดท้าย อเมริกาส่งผลผลิตเช่น น้ำตาล ยาสูบ ฝ้าย และกาแฟ กลับไปยังยุโรป วงจรนี้ทำให้ยุโรปได้กำไรมหาศาล และกลายเป็นฐานทุนสำคัญที่นำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมในเวลาต่อมา ผลกระทบต่อแอฟริกา ทวีปแอฟริกาเป็นผู้รับผลกระทบอย่างรุนแรงที่สุด ประชากรชายหนุ่มวัยแรงงานจำนวนมากถูกกวาดต้อน ทำให้โครงสร้างสังคมพังทลาย หลายภูมิภาคเกิดสงครามความไม่มั่นคง เนื่องจากชนเผ่าต่างๆ ทำสงครามเพื่อจับคนขายเป็นทาสให้พ่อค้าชาวยุโรป สิ่งนี้ทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจและการเมืองของแอฟริกาหยุดชะงักยาวนาน ผลกระทบต่ออเมริกาและโลกใหม่ ในอเมริกา ทาสแอฟริกันกลายเป็นแรงงานหลักที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจ การเกษตร และเหมืองรุ่งเรือง ขณะเดียวกัน พวกเขายังนำเอาวัฒนธรรม ภาษา ดนตรี และศาสนามาผสมผสานกับของยุโรปและชนพื้นเมือง เกิดเป็นวัฒนธรรมลูกผสม Creole Culture ที่ยังคงเห็นได้ในดนตรีแคริบเบียน อาหาร และภาษาในหลายพื้นที่ ผลกระทบต่อยุโรป ยุโรปเป็นผู้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากระบบนี้ ความมั่งคั่งจากการค้าทาสและผลผลิตจากไร่ในอเมริกา ถูกนำไปลงทุนในอุตสาหกรรม ธนาคาร และการขยายอำนาจของรัฐชาติยุโรป การค้าทาสจึงไม่ใช่เพียงธุรกิจ แต่เป็นรากฐานที่ทำให้ยุโรปก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของ
เศรษฐกิจของโลก
ประเด็นที่ หก การค้าแร่เงินระดับโลก ในศตวรรษที่ สิบหก การค้นพบทวีปอเมริกา ไม่ได้เป็นเพียงแค่เปิดดินแดนใหม่เท่านั้น แต่ยังนำไปสู่การขุดพบทรัพยากรมหาศาล โดยเฉพาะแร่เงิน ซึ่งกลายเป็นสินค้าที่สำคัญที่สุดชนิดหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกยุคแรก เหมืองแร่ขนาดใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดคือเมืองโปโตซีในโบลิเวีย ที่ตั้งอยู่สูงบนเทือกเขาแอนดีส การค้นพบแหล่งเงินแห่งนี้ในปีคศ หนึ่งห้าสี่ห้า ทำให้ภูเขาทั้งลูกถูกขุดจนได้สมญานามว่า ภูเขาที่กินมนุษย์ เพราะแรงงานจำนวนมหาศาล โดยเฉพาะชาวพื้นเมืองและทาสแอฟริกันถูกบังคับให้ทำงานในสภาพเลวร้าย จนมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก การไหลเวียนของเงินและตลาดโลก เงินที่ถูกขุดได้จากโปโตซีและจากเหมืองอื่นๆในเม็กซิโกถูกส่งออกไปยังยุโรป และจากยุโรปก็ไหลต่อไปยังเอเชีย โดยเฉพาะประเทศจีน ซึ่งในสมัยราชวงศ์หมิงมีนโยบายเก็บภาษีด้วยเงินแทนการเก็บด้วยสิ่งของหรือแรงงาน ทำให้ความต้องการเงินเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เงินจากทวีปอเมริกาจึงกลายเป็นสื่อกลางสำคัญที่เชื่อมโลกเข้าด้วยกันอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในขณะเดียวกัน ญี่ปุ่นเองก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งผลิตเงินสำคัญ และเงินจากทั้งอเมริกาและญี่ปุ่นก็ถูกนำเข้าสู่ตลาดจีนอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ทำให้จีนกลายเป็นศูนย์กลางการดูดซับเงินโลก และเป็นแรงผลักดันสำคัญให้เกิดตลาดโลกที่แท้จริงครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ผลกระทบต่อยุโรปและเศรษฐกิจโลก การได้ครอบครองเหมืองเงินและควบคุมเส้นทางการค้า ทำให้ยุโรปโดยเฉพาะสเปนร่ำรวยและมีทรัพยากรจำนวนมากในการขยายอำนาจทางการเมืองและการทหาร เงินถูกนำมาใช้ซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยจากเอเชีย เช่น ผ้าไหม เครื่องเคลือบ และเครื่องเทศ ซึ่งเดิมทีเป็นสิ่งที่ยุโรปแทบจะไม่มีทางเข้าถึงได้ในปริมาณมาก การหมุนเวียนเงินจึงทำให้เศรษฐกิจโลกเปิดกว้างขึ้น และวางรากฐานให้กับการค้าเสรีและโลกาภิวัตน์ในระยะยาว อย่างไรก็ตาม การไหลบ่าเข้ามาของเงินในยุโรปก็ทำให้เกิดเงินเฟ้อ หรือที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่า Price Revolution ในศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ราคาสินค้าในยุโรปสูงขึ้นมาก
บทที่ เจ็ด การแพร่กระจายศาสนาและความคิด การขยายตัวของยุโรปในยุคโลกาภิวัตน์แรกไม่เพียงเกี่ยวข้องกับสินค้าและทรัพยากรเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการแพร่กระจายของศาสนา ความเชื่อ และความคิดทางปัญญาที่มีผลอย่างลึกซึ้งต่อโลกทั้งใบ ประเด็นต่อมาค่ะ การเผยแพร่คริสตศาสนา เมื่อชาวยุโรปเดินทางไปยังอเมริกา แอฟริกา และเอเชีย สิ่งหนึ่งที่ติดตามไปพร้อมกับอำนาจทางทหาร และการค้าคือคริสตศาสนา โดยเฉพาะผ่านการทำงานของมิชชันนารีและกลุ่มเยสุอิตในอเมริกา มิชชันนารีพยายามเปลี่ยนความเชื่อของชนพื้นเมือง และสร้างโบสถ์ขึ้นมากมาย ทำให้คริสตศาสนากลายเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมในทวีปอเมริกาใต้มาจนถึงปัจจุบัน ในเอเชีย กลุ่มเยสุอิตมีบทบาทโดดเด่นเช่น ฟรานซิส ซาเวียร์ ที่เดินทางไปเผยแพร่ศาสนาในอินเดีย ญี่ปุ่น และต่อมาถึงจีน พวกเขาไม่เพียงนำคำสอนทางศาสนาไปเผยแพร่ แต่ยังพยายามเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้ศาสนาคริสต์ปรับตัวเข้ากับสังคมเอเชีย ประเด็นต่อมา อิสลามกับการขยายตัว ขณะเดียวกัน ศาสนาอิสลามก็ยังคงแพร่ขยายต่อไป โดยเฉพาะในแอฟริกาตะวันตก ผ่านเครือข่ายการค้า และอำนาจของรัฐมุสลิม และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย ที่อิสลามค่อยๆ แพร่เข้าสู่สังคม ผ่านการค้าในมหาสมุทรอินเดีย และการเผยแพร่ของพ่อค้าชาวอาหรับและอินเดีย ประเด็นต่อมา แท่นพิมพ์และการปฏิวัติความรู้ สิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังที่สุดของยุโรปในศตวรรษที่ สิบห้า คือแท่นพิมพ์ของโยฮันเนส กูเทนเบิร์ก มันทำให้หนังสือถูกผลิตในปริมาณมาก และราคาถูกลง ส่งผลให้ความรู้และความคิดแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ผลลัพธ์ที่สำคัญคือ การปฏิรูปศาสนาที่เริ่มจากมาร์ติน ลูเทอร์ในปี คศ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด เมื่อเขาตั้งคำถามต่ออำนาจและการทุจริตของคริสตจักรโรมันคาทอลิก คำสอนและเอกสารของเขาสามารถแพร่กระจายไปทั่วทวีปยุโรปได้อย่างรวดเร็ว เพราะแท่นพิมพ์ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางศาสนา การเมือง และวัฒนธรรมอย่างกว้างขวาง ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ นอกจากศาสนาแล้ว ความคิดทางวิทยาศาสตร์และปรัชญาก็แพร่กระจายเช่นกัน ยุโรปเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ นักคิดอย่างนิโคลัส โคเปอร์นิคัสที่เสนอว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาล โยฮันเนส เคปเลอร์ที่ค้นพบทฤษฎีวงโคจรของดาวเคราะห์ และกาลิเลโอ กาลิเลอีที่ใช้กล้องโทรทรรศน์ศึกษาดวงดาว ล้วนเป็นผลผลิตของโลกที่เปิดกว้างอย่างการเรียนรู้และการถกเถียง ขณะเดียวกัน การค้นพบทางคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และดาราศาสตร์ ไม่เพียงเปลี่ยนวิธีคิดของยุโรป แต่ยังเชื่อมโยงกับการเดินเรือ การทำแผนที่ และการค้าระดับโลก ซึ่งทำให้ยุโรปสามารถขยายอำนาจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ บทที่ แปด ผลกระทบทางนิเวศวิทยา การขยายตัวของยุโรปในยุคโลกาภิวัตน์ครั้งแรก ไม่เพียงสร้างอำนาจทางเศรษฐกิจและทางการเมือง แต่ยังสร้างผลกระทบทางนิเวศวิทยาอย่างลึกซึ้งและถาวร การสร้างอาณานิคม การค้าระหว่างทวีป การขุดแร่เพื่อผลประโยชน์ ส่งผลให้ธรรมชาติและระบบนิเวศทั่วโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ประเด็นการทำลายป่าและทรัพยากรธรรมชาติ การสร้างเรือสำรวจและพาณิชย์ต้องใช้ไม้จำนวนมหาศาล เช่น เรือคาราเวลที่ออกเดินทางข้ามมหาสมุทรต้องใช้ไม้ใหญ่ทั้งต้น การสร้างอาณานิคมในอเมริกาเพื่อปลูกอ้อยและฝ้ายก็ทำให้พื้นที่ป่าถูกตัดไปเป็นจำนวนมาก รวมถึงการขุดเงินและเหมืองแร่ในโบลิเวีย เม็กซิโก และเปรู การทำเหมืองเหล่านี้ไม่เพียงเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศ แต่ยังทำลายแหล่งน้ำและดิน ทำให้ระบบนิเวศเสื่อมโทรม จากการค้าขนสัตว์และการล่าสัตว์ การล่าสัตว์เพื่อค้าขนเช่น บีเวอร์ในอเมริกาเหนือ หรือขนหนาในไซบีเรีย ทำให้หลายชนิดใกล้สูญพันธุ์ ระบบนิเวศซึ่งเคยสมดุลถูกทำลายอย่างรุนแรง ตัวอย่างเช่น การล่าบีเวอร์ทำให้ระบบนิเวศน้ำจืดเปลี่ยนแปลง ส่งผลกระทบต่อพืชและสัตว์อื่นๆในบริเวณนั้น การนำสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นเข้าสู่ทวีปใหม่ การนำสัตว์และพืชจากยุโรปเข้าสู่ทวีปอเมริกา เช่น วัว หมา หมู แกะ และพืชอย่างข้าวสาลี อ้อย กาแฟ ทำให้เกิดการปรับตัวของระบบนิเวศและเกษตรกรรมใหม่ ม้าเปลี่ยนวิถีชีวิตของชนพื้นเมืองอเมริกาเหนือ ช่วยให้พวกเขาล่าสัตว์และเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว วัวและแกะสร้างแหล่งอาหารใหม่ แต่ก็ทำลายพืชพื้นเมือง และเปลี่ยนโครงสร้างของพื้นที่หญ้า พืชต่างถิ่นเช่น มันฝรั่ง ข้าวโพด มะเขือเทศ ถูกนำไปปลูกในยุโรปและเอเชีย เพื่อเพิ่มความหลากหลายของอาหารและทำให้ประชากรโลกเพิ่มขึ้น ผลกระทบระยะยาวต่อระบบนิเวศและการเกษตร การแลกเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตระหว่างทวีปและการปรับใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเข้มข้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนิเวศวิทยาอย่างถาวร โลกไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้อีกต่อไป ระบบนิเวศท้องถิ่นต้องปรับตัวต่อสิ่งแปลกปลอมทั้งพืชและสัตว์ การเกษตรเชิงเดี่ยวและการพึ่งพาพืชเศรษฐกิจเช่น อ้อยและฝ้ายทำให้วิถีชีวิตของมนุษย์และสภาพแวดล้อมผูกพันกันในลักษณะใหม่
และก็มาถึงประเด็นสุดท้ายนะคะ เมื่อโลกเข้าสู่ปีคศ หนึ่ง พันแปดร้อย โลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม อำนาจเก่าที่เคยรุ่งเรืองในเอเชีย อย่าง จีน ออตโตมัน และโมกุล เริ่มอ่อนแอลงจากปัญหาภายใน ทั้งการบริหารที่ล้าหลัง การคอร์รัปชัน และความไม่เท่าเทียมทางสังคม แต่กลับกัน ยุโรปตะวันตกกลับเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส และเนเธอร์แลนด์ ที่กลายเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่มีเครือข่ายการค้าเชื่อมโยงไปทั่วโลก อีกทั้งยุโรปยังสามารถควบคุมเส้นทางการค้าและทรัพยากรจากหลาย ๆ ทวีป ทั้งทวีปอเมริกา ทวีปแอฟริกา และทวีปเอเชียได้ทั้งหมด ในการค้า การค้าทาส การค้าแร่เงิน ยังรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างทวีป ทำให้ยุโรปนั้นสามารถสะสมความมั่งคั่งมหาศาล และกลายเป็นทุนสำคัญของการปฏิวัติอุตสาหกรรม นอกจากนี้การเติบโตของชนชั้นกลางหรือบูชวาซี ก็เป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญทำให้เกิดทั้งนวัตกรรม เทคโนโลยี และระบบธนาคารสมัยใหม่ จนยุโรปสามารถก้าวเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมอย่างเต็มตัว และด้วยความแข็งแกร่งทางทะเล ยุโรปจึงสามารถขยายอาณานิคมและแทรกแซงภูมิภาคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในทวีปอเมริกา แอฟริกา และทวีปเอเชีย พร้อมทั้งเผยแผ่ศาสนา ความคิด และเทคโนโลยี
ดังนั้น โลกในปี คศหนึ่งพันแปดร้อย จึงถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์โลก เพราะเป็นช่วงที่ยุโรปสามารถเผยแผ่อิทธิพลไปทั่วโลก แต่กลับกัน อำนาจเก่าในเอเชียเริ่มเสื่อมลง เปิดทางให้ยุโรปสามารถมีบทบาททางด้านเศรษฐกิจ การเมือง และวัฒนธรรม ทั้งหมดนี้ทำให้โลกก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของจักรวรรดินิยมและอุตสาหกรรม